จังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะสระแก้ว สระขวัญ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 จิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้วจัดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ณ สวนสาธารณะสระแก้ว สระฝัน ตำบลสระฝัน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันพ่อแห่งชาติ และวันชาติ 5 ธันวาคม 2564 พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะสระแก้ว สระฝัน เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะนำกล่าวคำปฏิญาณเราทำความดีด้วยหัวใจ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมหัวหน้าส่วนราชการได้มอบพันธุ์กล้าไม้และร่วมปลูกต้นกฤษณาและร่วมกิจกรรมทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์บริเวณรอบสระแก้วสระฝัน ซึ่งเป็นสระแก้วโบราณของจังหวัดสระแก้ว โดยมีนางฝันเรือนเทียนทอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ฝ่ายปกครอง ทหาร ตำรวจเข้าร่วมพิธี และทำกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดพื้นที่ทั้งภายใน เก็บกวาดขยะ ตัดหญ้า ปรับภูมิทัศน์โดยรอบตลอดขอบสระน้ำเพื่อร่วมกันทำความดีเพื่อสังคม ผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกว่าด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานโครงการจิตอาสาตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจด้วยทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาติคือ สถาบันชาติสถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาแหล่งน้ำลำคลอง และสิ่งสาธารณประโยชน์ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงออกถึงความจงรักภักดี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์และที่สำคัญ เป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนทุกคนทุกฝ่ายได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดของบ้านเรือน ถิ่นฐานที่อยู่อาศัย ฟื้นฟูให้ลำคลองใสสะอาด สวยงาม เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ตลอดจนเพื่อรักษาระบบนิเวศและคุณภาพน้ำในลำคลอง ซึ่งในปีนี้รัฐบาลกำหนดให้ทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมจิตอาสา รู้รักสามัคคี รักสิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ มีการปลูกต้นไม้ในพื้นที่ที่เหมาะสม และสามารถบำรุงรักษาได้อย่างต่อเนื่อง การปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ทำงาน ศาสนสถาน หรือสถานที่สาธารณะหรือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ และสาธารณกุศลอื่นๆ ควรต้องจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ได้เฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบแล้วเท่านั้น และจะต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขของแต่ละจังหวัดอย่างเคร่งครัด News24 ลุลยศักดิ์ ชัยรัตน์ ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรี รายงาน